สวัสดีนะครับ เอฟ ซี สวัสดีครับผม ก็ทักทายกันนะครับ ช่วงเย็นเนาะ ก็กกอกนะครับ ที่นี่คือกกอกเท่านั้นนะครับ แล้วก็กลับมาถึงแล้วนะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า ฝั่งนู้นนะครับ บ้านฝั่งนู้นเนาะ อ่า หอนกฮูกนะก็จะมีงานนะครับ นี่เนาะ มีงาน แต่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เห็นเขาว่ากันอย่างนั้น อ่า ก็เลยเปิดเพลงซะดังเลยนะครับ คงจะ ไลฟ์ไม่ได้แล้วนะครับ วันนี้ไม่รู้จะหาที่ไลฟ์ที่ไหนนะครับเนาะ อืม ก็ อันนี้บะหลังบ้านลุงนะครับ เอฟ ซี นี่ก็ พอลลี่บ้านพอลลี่เนาะ ก็น่าจะ ใกล้เคียงหรือว่าเสร็จแล้วหรือเปล่านะครับ นี่ โอ้โหเปิดก็ เพียวฟ้าวมากเสียงดังอึกระทึกมากนะครับ วันนี้ เนาะ อืม นี่นะครับ บรรยากาศเนาะ เราก็มาชมกันนะครับ หลังจากที่ เชียงคานกับที่นี่นะครับ มันก็ไม่ได้ต่างกันมากเนาะ เสียอย่างเดียวไม่มีแม่น้ำโขงนะ ถ้ามีแม่น้ำโขงเนี่ยโอ้ยนะครับ คือคืนแน่นอน ยังไงก็ไปได้แน่นอนนะครับ ตอนนี้นะครับ สถานการณ์ที่นี่ ค่อนข้างนะครับ จะแย่เนาะ ถ้าไม่มีเสียงเพลงเงียบแน่นอน นะครับ ความเป็นอยู่ที่นี่ก็เดิมๆนะครับ กลับกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับ ไม่มีอะไรที่ เปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้เนาะ แย่นะครับ เอฟ ซี นี่คือบรรยากาศเนาะ นี่นะครับ ก็ศาลตายายเนาะ ท่านก็อยู่อย่างสุขสงบดีนะครับ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็กว้างขวางทีเดียว นี่เนาะ มาดูทางนี้บ้างนะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี บรรยากาศเนาะ อือหือ สุขสงบนะครับมีแต่เสียงเพลงเท่านั้นนะครับเนาะตอนนี้ โอ้โหนะเสียงเพลง ดุเดือดมาก โอ้โหนะครับบ้าน ฝั่งตรงข้ามนะครับเนาะ หรือเขาเรียกว่าบ้านฮอนกฮูกนะครับ โอ้เออกระทึกมากนะ เอฟ ซี เสียงเพลงดังมาก อ่ะ นี่นะครับ เขามีงานกันเนาะ เรามาเดินดูทางนี้บ้าง โอ้โห เสียงเพลง โอ้โห นี่นะครับ ใครที่ นะครับใครที่ เป็นเพื่อนนะครับทางนี้ก็ มากันนะครับเนาะ ใครที่อยู่ฝั่งนู้นก็น่าจะมานะแต่แต่ถ้าฝั่งนี้ก็คงไม่มี เออ นี่เนาะบรรยากาศ อ่า โอ้ นี่นะครับ ให้เห็นถึง โอ้ อันนี้อะไรเนาะ โอ้โห จบตรงนี้นะครับเนาะ เราก็มาถ่ายทำได้นะครับจบตรงนี้ นี่เนาะ บรรยากาศ เดิมๆ ก็สงบ ถ้าองค์ปู่ยังอยู่ที่นี่นะโอ้โหน่าจะ พัฒนาไปอีกไกลนะครับตรงนี้ เออ ไม่น่าเชื่อนะครับ เอฟ ซี ที่แค่นี้นะครับ มันเป็นประเด็นกันได้ยังไงงงงงจริงๆนะครับ จบข่าว จบกับ หลายๆชีวิตนะครับ เนาะใครที่มี รากฐานที่ยาวนะครับก็ไปได้นะครับใครที่มีรากรากฐานที่ตื้น ไปยากแน่นอนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ไม่มี ต้นทุนที่จะไปต่อนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ที่แอดไปเที่ยวมาก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นป่ายาง เป็นป่านู่นนี่นั่นอย่างนี้นะ เขาก็ทำรีสอร์ททำอะไรกันช่วงหน้า หนาวนะ หน้าหนาวก็จะมี คนมาพักมาเที่ยวชมหมอกเหมิกนะครับ อ่า เห็นไหมทะเลทะเลหมอกมีนะครับ ที่นี่ก็มีเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่มี มี อ่า มันขึ้นอยู่การ บูมนะครับ หรือการโปรโมทนั่นเองนะครับ ว่าเราจะมีการโปรโมทมากน้อยแค่ไหน นะ อ่า อย่างว่าแหละนะครับ คนที่นี่นะครับ กับคนที่อื่นไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันก็เลยเป็นแบบนี้ นี่นะครับ บรรยากาศ ให้เห็นกันทีเดียว ก็ไม่ได้ไปทำอะไรนะครับ ก็ปล่อยให้ต้นไม้ขึ้น หญ้าเยอะขึ้นรกรุงรังนะ เนี่ย ไม่มีอะไร ก็ปล่อยไป นะ ไอ้คนที่เล่นก็ไม่ได้มารับผิดชอบอะไรตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เล่นไปให้มันจบๆเฉยๆนะครับ ถามว่าจะมาบูรณะ แทนที่ไหมก็ไม่มีแน่นอน เออ สงบ อยู่แบบสงบสงบแค่นั้นเองนะครับ นี่เนาะบรรยากาศ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนล ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ